สวัสดีครับแฟนบอลเชลซีทุกคน เรื่องเล่าสิงห์บลูวันนี้เราจะมาอัปเดตถึงหลากหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเชลซีกันครับ ประเด็นแรกเป็นประเด็นที่หลายคนกำลังสงสัยกันอยู่ ว่าทำไมเทรโว ชาโลบา ถึงถูกแบนเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้น หลังจากที่เขาโดนใบแดงโดยตรงในเกมที่เชลซีแพ้ไบรตัน สามหนึ่ง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมนั้นดิเอโก โกเมส ผู้เล่นของไบรตันกำลังหลุดเดี่ยวจะเข้าไปยิง และชาโลบา ในฐานะกองหลังคนสุดท้าย จึงตัดสินใจเข้าสกัด และทำให้คู่แข่งล้มลงไป หลังจากนั้น วี เอ อาร์ ก็มีการตรวจสอบอยู่เป็นระยะเวลานาน ก่อนที่ผู้ตัดสินไซมอน ฮูเปอร์ จะเช็คจอข้างสนาม และตัดสินใจแจกใบแดงให้ชาโลบาทันที ทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่า ใบแดงแบบนี้ต้องโดนแบน สาม นัดใช่ไหมครับ แต่ความจริงคือไม่ใช่ครับ เพราะกฎของ เอฟ เอ อังกฤษมีความชัดเจนว่า ถ้าเป็นการปฏิเสธโอกาสการทำประตูที่ชัดเจน โดยที่ไม่ได้เล่นรุนแรงหรือเจตนาทำร้ายคู่แข่ง โทษแบนมาตรฐานคือ หนึ่ง นัดเท่านั้น เคสนี้จึงคล้ายกับ Robert Sanchez ผู้รักษาประตูของเชลซี ที่เพิ่งโดนใบแดงมาในเกมกับแมนยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ก่อนเช่นกันครับ เขาก็โดนแบนไปแค่นัดเดียวด้วยเหตุผลเดียวกัน ผลจากโทษแบนครั้งนี้ก็คือ ชาโลบาจะพลาดเกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไป ที่เชลซีต้องเจอกับลิเวอร์พูลในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม เวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย แต่เขายังสามารถลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะพบกับเบนฟิก้าในวันที่ สามสิบ กันยายนได้ตามปกติครับ เพราะโทษแบนนี้มีผลเฉพาะฟุตบอลภายในประเทศเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับ นี่ถือเป็นปัญหาใหญ่ของ Enzo Maresca เลยครับ เพราะแนวรับของเชลซีตอนนี้บอบช้ำหนัก โฟฟาน่าและโทซินต่างก็ยังบาดเจ็บอยู่ ต้องรอประเมินแบบวันต่อวัน และลีวายโควิลก็เจ็บยาว ซึ่งการขาดชาโลบาเพิ่มไปอีกหนึ่งคนทำให้เกมรับของเราเจอกับความท้าทายอย่างมากในการเจอกับลิเวอร์พูล
ประเด็นต่อไปจะพูดถึงคำให้สัมภาษณ์ของจอเรลฮาโตกองหลังดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี ที่ออกมาแสดงความผิดหวัง หลังความพ่ายแพ้ต่อไบรตัน สามหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ฮาโตบอกตามตรงเลยครับว่า หลังจากเหลือผู้เล่น สิบ คน เชลซีรับมือได้ไม่ดีพอ โดยเฉพาะการป้องกันลูกเปิดจากด้านข้าง ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะ สอง ประตูที่ทีมเสียมาจากการเปิดเข้ากรอบทั้งสิ้น เขาพูดกับเว็บไซต์ทางการของสโมสรว่า เรารู้ดีว่าไบรตันจะโจมตีจากด้านข้าง และโยนบอลเข้ามา แต่เราก็ยังไม่สามารถจัดการได้ดีพอ เราผิดหวังจริง ๆ เพราะก่อนประตูตีเสมอ เราไม่ได้ปล่อยให้พวกเขามีโอกาสมากนัก สิ่งที่น่าสนใจคือฮาโต้เปรียบเทียบกับเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งเชลซีก็โดนใบแดงและแพ้ไปด้วยสาเหตุคล้ายๆกัน การรับมือกับลูกเปิดที่ผิดพลาดทั้งสองเกมมันเหมือนกันอย่างน่ากังวล และนี่แสดงว่าเชลซียังไม่ได้เรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาดที่ผ่านมาเลย แม้ว่า Robert Sanchez จะออกมาขอโทษในเกมกับแมนยู แต่ฮาโต้บอกชัดว่าแนวรับทั้งหมดต้องร่วมกันรับผิดชอบ ไม่ใช่โยนความผิดไปที่ผู้เล่นที่โดนไล่ออกเพียงคนเดียว อย่างไรก็ตามฮาโต้ก็ยังพอใจกับสิ่งที่ทีมทำได้ในครึ่งแรก เขาบอกว่าครึ่งแรกถือว่าดีมาก เราครองบอล เราสร้างโอกาส และเรายิงประตูนำได้ ซึ่งจริงครับ ถ้าไม่มีใบแดง เชลซีน่าจะมีโอกาสเก็บ สาม แต้มในบ้านได้มากกว่า แต่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ สอง ใบแดงใน สอง สัปดาห์ติด ทั้งของซานเชสและชาโลบา มันกำลังทำให้ทีมเสียหายหนัก ในจังหวะที่ทีมกำลังต้องการความมั่นใจที่สุด สำหรับตัวฮาโต้เองเขาถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะอาการตะคริว แต่ก่อนหน้านั้นก็ถือว่าเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรก และด้วยอาการบาดเจ็บของโควิลกับโทซินทำให้แฟนๆ คาดหวังว่าฮาโต้น่าจะได้โอกาสลงสนามต่อเนื่องในฐานะกองหลังตัวกลาง และอย่าลืมนะครับ วันอังคารนี้เชลซีมีเกมสำคัญในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพบกับเบนฟิก้าที่มีกุนซือเก่าของเราอย่างโชเซ่มูรินโญ่คุมทีมอยู่ ฮาโต้อาจได้ออกสตาร์ทในเกมใหญ่แบบนี้ทันที
ประเด็นต่อไป หลายคนคงยังรู้สึกคาใจกับเกมที่เราแพ้ให้กับไบรตัน เพราะครึ่งแรกเราเล่นได้เหนือกว่า แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อเทรโว ชาโลบาโดนใบแดง หลังเกม Enzo Maresca เฮดโค้ชของเราได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนครับว่า สิ่งที่ทีมต้องหยุดทำให้ได้ทันที คือการแจกของขวัญให้คู่แข่ง นั่นหมายถึงความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เปลี่ยนเกมได้ทั้งหมด เขาบอกว่าถ้าเราได้ประตูที่ สอง ตั้งแต่ครึ่งแรก ต่อให้เหลือ สิบ คน การป้องกันสกอร์ที่นำห่าง สอง ประตูก็ย่อมเป็นเรื่องที่ง่ายกว่ามาก แต่ตอนนี้ทีมกำลังเข้าสู่ช่วงที่พลาดเองบ่อยเกินไป อย่างไรก็ตาม มาเรสกายังพอใจกับภาพรวมในครึ่งแรก และย้ำว่าลูกทีมต้องโฟกัสกับเกมถัดไปทันที เพราะเราแทบไม่มีเวลาเสียใจกับความพ่ายแพ้ครั้งนี้เลยครับ เพราะวันอังคารนี้เชลซีจะกลับมาลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยจะเจอกับเบนฟิก้า มาเรสกายังบอกอีกว่า ตอนนี้สิ่งสำคัญคือการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจของนักเตะภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพื่อกลับมาเต็มร้อยให้ทันเกมยุโรปในนัดนี้ เขาเชื่อว่าการมีเกมต่อเนื่องในเวลาอันสั้นถือเป็นเรื่องดี เพราะทีมจะได้แก้ตัวและกลับมาคว้าชัยให้เร็วที่สุด แต่คำถามก็คือ หลังจากความผิดหวังกับไบรตัน เราจะได้เห็นเชลซีที่เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ทันทีหรือไม่ และเกมใหญ่กับเบนฟิก้าภายใต้การนำของมูรินโญ่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของซีซั่นนี้หรือเปล่า
ประเด็นสุดท้ายของวันนี้เป็นประเด็นใหญ่ เพราะล่าสุดมีรายงานยืนยันแล้วว่า ผู้เล่นหลายคนในทีมเชลซี ไม่พอใจกับ Enzo Maresca ผู้จัดการทีมชาวอิตาเลียน ต้องบอกก่อนว่ามาเรสกาเพิ่งพาเชลซี ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาลแรกนะครับ ทั้งการคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมถึงคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีก และยังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพครั้งแรกให้กับสโมสรอีกด้วย แต่พอมาฤดูกาลนี้ ทุกอย่างกลับไม่ราบรื่นเลยครับ เชลซีลงเล่นไปแล้ว แปด นัดในทุกรายการ ชนะเพียง สาม เกมเท่านั้น แถมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้มีแต้มเหนือโซนตกชั้นแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นเองครับ ถือว่าห่างไกลจากเป้าหมายที่บอร์ดบริหารตั้งเอาไว้
สิ่งที่น่าสนใจก็คือ รายงานจากทั้งไซมอนฟิลิปส์นักข่าวที่เกาะติดทีมเชลซี และมิเกลเดลานีนักข่าวอาวุโสจาก The Independent ต่างยืนยันตรงกันว่า ผู้เล่นเชลซีจำนวนไม่น้อย เริ่มไม่พอใจกับการคุมทีมของมาเรสกาแล้ว โดยไซมอนฟิลิปส์โพสต์ลงใน X ว่า จริง ๆ ปัญหานี้มีมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วครับ โดยเฉพาะเคสของ ColePalmer ที่มีข่าวลือว่าไม่ค่อยชอบวิธีการทำทีมของกุนซือรายนี้ และล่าสุดก็ยืนยันแล้วว่าเรื่องนี้เป็นความจริง แถมไม่ได้มีแค่พาลเมอร์ แต่ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับสไตล์การเล่นแบบที่มาเรสกาต้องการ ด้านเดลานี่ก็ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports News ว่า ตอนนี้มีทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ และความประหลาดใจจากนักเตะ ต่อการตัดสินใจทางแท็กติกของโค้ช บวกกับการที่เริ่มมีความไม่ลงรอยระหว่างมาเรสกากับผู้บริหารระดับสูงของสโมสรอีกด้วย เขาใช้คำพูดเลยครับว่า มีบางอย่างผิดปกติในทีมนั้น และมันกำลังทวีความรุนแรงขึ้นจริง ๆ ตรงนี้บอกได้เลยว่า เป็นสัญญาณไม่ดีสำหรับเชลซีแน่นอนครับ เพราะเมื่อห้องแต่งตัวเริ่มแตกแยก ความมั่นใจในโค้ชลดลง ผลงานในสนามก็มักจะตามไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าทีมแพ้ไปถึง สาม เกมจาก สี่ เกมหลังสุด สิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปก็คือ บอร์ดบริหารของเชลซีจะจัดการอย่างไร จะยังคงหนุนหลังมาเรสกาต่อไป เหมือนที่เคยยืนยันหรือไม่ หรือถ้าสถานการณ์ยังย่ำแย่ลงเรื่อยๆ มันก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งก็เป็นได้ แต่สำหรับผมยังไม่อยากตัดสินใจให้มาเรสกาออกไปตอนนี้ ผมอยากให้มาเรสกาเรียนรู้กับสิ่งที่ผิดพลาด แล้วแก้ไขมัน และปรับปรุงแท็กติกอีกสักเล็กน้อย เพราะทีมเราได้ผู้เล่นใหม่มาหลายคน การปรับตัวของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป จึงเห็นควรให้เวลามาเรสกาได้แก้ไขความผิดพลาดไปก่อน
และนี่คือข่าวอัปเดตทั้งหมดของเรื่องเล่าสิงห์บลูครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีความเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นที่ผมเล่าไป คอมเมนต์ความเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆแฟนบอลเชลซีได้ฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และนี่คือข่าวอัปเดตทั้งหมดของเรื่องเล่าสิงห์บลูครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีความเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นที่ผมเล่าไป คอมเมนต์ความเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆแฟนบอลเชลซีได้ฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ